อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยใครชื่อดาว ที่เมื่อวานโพสต์เหรอ เออพอดีแล้วอ่าน แล้ว
พอดีเห็น
ป้า
ผู้ว่าไปดูป้าก็เลยอยากให้มาดูแม่มั่ง
อ๋อ
แล้วก็ นะ
ได้ ได้มีกี่คนน่ะ
ก็มี
มีป้า
มีป้านะ
อะไรนี่นะใช่ไหมที่ว่าข้อมือไม่ดีใช่ไหมแล้วอีกข้างหนึ่งล่ะ
อีกข้างดีอยู่
อีกข้างดีอยู่ แล้วอีกคนหนึ่งขา
ก็ นู่นแม่อยู่ข้างใน
ขา อยู่ข้างในอ๋อนั้นแม่ใช่ไหม
ค่ะ นะ ผู้ว่ามา
แม่ พอรู้ไหม
รู้ค่ะ
แม่พอรู้ไหม
รู้
อืม ซื้อน้ำเต้าหู้มาให้วันนี้ไปดีแวะตลาดซื้อน้ำเต้าหู้มาร้อนๆเนาะ
นี่ค่ะ
ซื้อเต้าหู้มาให้ แต่เบี้ยผู้สูงอายุได้แล้วเนาะ
ได้ค่ะ
นะได้ตลอด ที่บ้านเรามีอย่างนี้พอสมควรเหมือนกัน ไปเดี๋ยวถุงยังชีพติดรถมาด้วย เนาะก็เดี๋ยวมอบให้ ให้เปิดหลังคาเปิดอะไรให้แดดมันเข้าไม่งั้นอับ อับปุ๊บมาหายใจเวลาหายใจมันก็จะชื้นอ่ะ เดี๋ยวก็จะเป็นโรคปอดโรคอะไรอีกยุ่งอีก ใช่ไหมอืม อ่าอ่ามา อ่าอันนี้ถุง ยังชีพ อันนี้ของกาชาดเนาะติดติดรถไว้ครับ อ่าแต่ที่ว่าเป็นหลายโรคนี่ มีใครใครพาไปหาหมอล่ะ
หนู หนูคนเดียวเลย
ไปไปยังไง
ก็เรียกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกเก้ามา
มามาใส่รถไปหาหมอ พื้นที่เขาก็ ดูแลได้อยู่นะ ในชุดของอสมชุดของ
ก็ บางทีก็ ไม่กล้าเรียกใครก็โทรหมอ
ท้องถิ่น จะไปหาหมอ
ใช่ ถ้าหมอประเมินว่า
หมอหมอประเมิน
ถ้าถ้าพิการก็คือออกบัตรได้เลยค่ะ
อืม
อันนี้ให้ท่านมอบให้เลยค่ะ
อืมอ่าเนี่ยอ่ะนะ
ค่ะ
อาสาร
ใช้สอง
อันนี้ของพมจ อืมเนาะ เป็นกำลังใจให้ เนาะ <laughs> อย่าท้อไม่เป็นไร เห็นโพสต์ในเฟซท้อ ก็เห็นโพสต์แล้วก็เลยรีบเข้ามา โพสต์เมื่อคืน วันนี้เลยเข้ามาเลย <laughs> ทิ้งไว้นานไม่ได้เดี๋ยว ท้อ <laughs> ต้องดูแลดูแลแม่ดีๆเออห้องนั่งสะอาดกว่านี้นะ
จ้ะ ค่ะ
เก็บข้าวเก็บของให้สะอาดหน่อยอืม ถ้าที่นอนหมอนมุ้งขาเอ่อขาดก็บอกมาเอาเพิ่มไหมเดี๋ยวจะไปดู
จ้ะ
อีกสองลายนะอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมที่บอก แม่อุไรไหมโอเคครับนะ เป็นกำลังใจให้เนาะ อืม <laughs>